ผิด มักตั๋วหมู่
มักตั๋วหมู่ ตั๋วบอกว่าอยู่บ้านแต่ว่าอยู่กับผู้บ่าว
แม่น
ทำไมฉันจะไม่รู้ นี่เขาเฉลยกันอยู่ค่ะ สบีดาย
สบายดี
สบายดี
เจ้าซื้อหยัง
ชื่อกี้
ชื่อเบน
3คำถามทายใจคนเป็นหมู่กัน ตอบผิดถืกแป้ง พร้อมบ่
พร้อม
พร้อมแบบ เป็นหมู่กันมาโดดแล้วบ่
โดนแล้ว
เมื่อกี้นับได้เท่าไหร่
แปด
เอาเด้
แปดแล้ว
ผู้หนึ่งบอก 7ผู้หนึ่งบอก8อ่ะ
แปดแล้ว
แปด
อ่ะโอเคเรียนเซิร์นหมู่ผู้น่าเนาะไปจ้า
แปดแล้ว
ไปเก็บโตอยู่เบื้องทั้งหลังเด้ออย่าหลักฟังค่ะหลักฟังขอบ่มีผู้บ่าวมาจีบ บอกเรื่องที่อยากให้หมู่เจ้าเปลี่ยนนิสัยมาข้อเสียของหมู่เจ้า
แบบอย่ามักตั๋วหมู่
อาหารที่เจ้ามักกินที่สุด
กินตำก็ได้
ตำหยัง
ตำหมี่
บอกสเปคผู้บ่าวที่เจ้ามักที่สุดมาหนึ่งอย่าง
สูง
ไม่หล่อไม่เป็นไรเอาสูงไว้ก่อน อ่ะโอเค
<laughs>
มั่นใจในโตมูกี่เปอร์เซ็นต์
50
เป็นกำลังใจเด้อโอเค
โดย
เรนเซินค่ะ เธอเงี่ยงหูฟังฉันได้ยินนะนั่นเงี่ยงหูฟังแหม มั่นใจว่าที่ท้ายใจมูผู้นี้ถือกี่เปอร์เซ็นต์
30
อุ้ยขึ้นหน่อยเท่าล่ะ เอาแป้งไปป้ากันเลยบ่บอกคอเสียของเจ้ามาหนึ่งอย่างที่ว่ามูอยากให้เจ้าเปลี่ยนนิสัย
บ่มีเวลาให้หมู่
เฉลยดู
ผิด มักตั๋วหมู่
มักตั๋วหมู่ ตั๋วบอกว่าอยู่บ้านแต่ว่าอยู่กับผู้บ่าว
แม่น
ทำไมฉันจะไม่รู้ นี่เขาเฉลยกันอยู่ค่ะ แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
แล้วเขาสิเปลี่ยนบ่นิสัยนี่
เปลี่ยนก็ได้
แต่อาจสิดีขึ้นน้อยนึง แต่เจ้าก็ถือตัวคือเก่าละผู้บ่าวสำคัญกว่าจ้า
แม่
อาหารที่หมู่เจ้ามากินที่สุดอย่าทรงซิกกัน
ตำ
ตามยังแล้วระบุมาตามยัง
ปิ้งจีนจ้ะ
เอาเฉลย
ผิด ตำหมี่
ตำมี โอ้ยสูหมู่กันอีหลีวันนี้7-8 ปีบ่มีความหมายอย่างดีขึ้นมาเลยข้อสุดท้ายเขาต้องกู้ศักดิ์ศรีความเป็นหมู่แล้วล่ะ บอกสเปคผู้ชายที่หมู่เจ้ามักมาหนึ่งอย่าง
เรามักคนมีหนวด
อุ้ยอย่างเดียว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 
จอยๆอ๋อมีหนวดจอยๆประมาณนี้แหละสูงสูงสูง
เอา เฉลย
ถูก
บ้ายนะเห็นนะหลายกาดนักนะกองเชียร์เนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาหลังต้องเอากองเชียร์มาปะแป้งนะคะ3คำถามตอบถูก
ข้อเดียว
ตอบผิด
สอง
ถือแป้งจ้า มีอย่างสีว่าน้ำมูผู้นี้บ่
เบาๆเน่ก็ได้แต่งหน้า
แน่ ก่อนสิถือแป้งมีอย่างสีว่าน้ำมูบ่
เบาให้แล้วเด้อ
โอเค
จังไหนต้องขอขอบใจเนอที่มาม่วนนำกัน ขอขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจ
สบีได้
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย